วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวปารีณาไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ สมาชิกวุฒิสภา ได้ไปเที่ยวที่ประเทศไอซ์แลนด์ว่า เตรียมร่างหนังสือร้องจริยธรรมสวคุณหมอพรทิพย์ต่อปปชกรณีลาประชุมเพื่อไปเที่ยว เพราะซื้อตั๋วล่วงหน้าไปแล้ว แถมโพสต์โชว์รูปตอนเที่ยว ไม่มีความรู้สึกกระดากในการกระทำสิ่งไม่ดี ทำให้เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์สมาชิกวุฒิสภา ทางนี้ในฐานะประชาชนผู้เสียภาษี ขอเรียกร้องให้สวคุณหมอพรทิพย์ลาออกจากตำแหน่งสวเพื่อจะได้ไปเที่ยว และเปิดโอกาสให้สมาชิกวุฒิสภาลำดับถัดไป ที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจทำงานเพื่อประเทศชาติ ประชาชนได้ขึ้นและเข้ามาทำงานแทน ปารีณาก็ไปเที่ยวเหมือนกัน นัดกับน้องล่วงหน้าไว้แล้วเหมือนกัน ต่างกับหมอที่ไม่ได้กินเงินเดือนที่มาจากภาษีประชาชน กลับมาอังคารหน้า ปารีณาไปปปช เมื่อในอดีตการจนถึงปัจจุบัน เรามีสมาชิกรัฐสภาชอบฝากบัตรลงคะแนนเสียงในการประชุมสภา แล้วกดบัตรแทนกันถูกจับได้ เพราะบัตรลงคะแนนในห้องประชุม แต่ตัวโพสต์ เฟซบุ๊ก ลงพื้นที่แจกของชาวบ้าน ศาลฎีกาพิพากษาตัดสิทธิ์จนทุกวันนี้เลิกฝากบัตรกันทั้งสภา วันนี้มีสมาชิกวุฒิสภาลาประชุม และไม่ได้ลาเพื่อไปลงพื้นที่ แต่ลาเพื่อไปเที่ยว ถึงแม้จะเป็นการลาที่ถูกต้องตามระเบียบ แต่เป็นการลาเพื่อไปเที่ยวระหว่างสมัยประชุม จะเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดี เสื่อมเสีย ขัดมาตรฐานจริยธรรมหรือไม่ ส่วนตัวเชื่อว่าศาลฎีกาจะลงโทษแน่นอน แต่ไม่มั่นใจปปชว่าจะช่วยเหลือสวที่สนับสนุนรัฐบาลชุดที่มีพรรคพลังประชารัฐร่วมเป็นรัฐบาลหรือไม่ ให้ทุกคนคอยชมค่ะ